สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับ กรมบัญชีกลางกำหนดวันโอนเงินค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของอสมแล้วครับ จะเป็นวันไหนจ่ายอย่างไรเรามาติดตามกันได้เลยนะครับ กรมบัญชีกลางกำหนดปฏิทินการทำงานเพื่อจ่ายเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องอสม ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในชุมชน ดังนี้นะครับพี่น้องอสมครับ เดือนตุลาคมธนาคารโอนเงินเข้าบัญชีวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดือนพฤศจิกายน ธนาคารโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ และเดือนธันวาคม ธนาคารโอนเงินเข้าบัญชี วันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนะครับจะเห็นได้ว่าต้องทำงานก่อนนะครับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า แล้วเงินจะโอนเข้าบัญชีในเดือนถัดไปครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดือนตุลาคมโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ สิบแปด ธันวาคม และเดือนธันวาคมโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หมอชาติก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่น้องอสมที่ได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ สามเดือนรวมแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นผลมาจากความตั้งใจความมุ่งมั่นในการทำงานการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนของพี่น้องอสมนะครับ หมอชาติก็ต้องขอขอบพระคุณอสมทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันเฝ้าระวังเต็มที่ไม่มีเคสเกิดขึ้นในพื้นที่เลยนะครับพื้นที่ที่หมอชาติดูแลและรับผิดชอบนะครับ พี่น้องอสมครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าทุกท่านนี่สุดยอดจริงๆเลยครับขอชื่นชมในความตั้งใจทำงานของพี่น้องอสมทุกท่านนะครับก็ขอให้พี่น้องอสมทุกท่านรักษาความดีนี้ไว้ให้ตลอดเลยนะครับเป็นจิตอาสาและก็ทำงานเพื่อชุมชนต่อไปครับ ความสุขความเจริญก็จะบังเกิดแก่เราและครอบครัวและชุมชนของเราประเทศชาติของเราก็จะพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปครับพี่น้องอสมครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับโปรดส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้พบกับข่าวสารที่ดีมีประโยชน์ต่อท่านในคลิปถัดไปนะครับที่หมอชาติจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าอยากให้หมอชาติมาคุยมาเล่าเรื่องอะไรแล้วนะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ